สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับพอดีว่าทักหาก๊อฟเยอะไงว่า ช่วยทำ ทองคำแท่งให้พี่ได้ไหมพี่อยากรู้ว่าเท่าไหร่ตอนนี้พี่ติดอยู่ไงคือมันเยอะไงตอนแรกว่าจะไม่ทำหรอกครับเพราะเมื่อเช้าเนี่ยราคามันผันผวนจริง ก็อัปเดตให้แล้วกันนะจากข่าวเมื่อเช้าที่มีการโจมตีกันใช่ไหมครับจนทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ย มันมีข่าวในเรื่องของเมื่อเจรจาเนี่ยรอบสองระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศทั้งผู้นำ ยู เค และผู้นำทางรัสเซียเนี่ย ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าก็ได้แต่เป็นในเรื่องของพูดถึงมนุษยธรรมอะไรเงี้ยมากกว่าก็ต้องรอการเจรจารอบสามซึ่งยังไม่ได้กำหนดวันนะในตอนนี้ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบกว่าแล้วใช่ไหมใช่สิบห้าแล้วเนี่ย สมาคมมีการปรับราคาทั้งหมดตอนเช้าเนี่ยสองครั้งครับพี่ ประกาศขายออกทองคำแท่งเก้าหกห้า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ขึ้นมาร้อยหนึ่งรับซื้อคืน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ปรับราคาอีกทีหนึ่งตอนโอ้โหนี่แป๊บเดียวเนี่ยสิบนาทีปรับเพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบบาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับและรับซื้อคืน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะเพิ่มอีกห้าสิบบาททองรูปพรรณนะครับขายออก เปิดตลาดเช้า สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็น สามหมื่นสี่ร้อย นะครับรับซื้อคืน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท Gold Spot เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดจุดห้า นะครับจะเห็นว่าราคาที่ปรับขึ้นมาเนี่ยจากค่าเงินบาท สามสิบสองจุดห้าเก้า นะครับเห็นไหมขึ้นมาที่ สามสิบสองจุดหกสอง เพียงแต่ว่าหลังจากที่ก๊อฟทำคลิปไปแล้วเมื่อกี้ผมว่าพี่ๆน่าจะได้เห็นไปแล้วทิ้ง แต่ไม่หลุดแนวรับสำคัญดีกลับทันทีเลย นี่เป็นวิธีการวัดทางเทคนิคเราก็ได้เห็นนะจริงๆ ไม่ได้อยากจะมาทำอันนี้ให้แต่ว่าพอดีราคาเนี่ยมันเทสในสิ่งที่เราคุยกัน ก็น้อม อยากจะเรียนพี่ๆว่าค่อยๆศึกษานะครับเท่านั้นเอง มาดูกันนะค่าเงินบาทอันนี้ก็ตั้งใจทำใน time frame สี่ชั่วโมงให้ อยากให้เห็นวิธีการเคลื่อนที่ของเขาพี่ดูนะเราก็ลาก เส้นลงมาเลยฟึบอยากรู้นี่ว่าตอนนี้ เขาจะขึ้นได้เท่าไหร่เราก็จะเอาล้ออยู่ข้างบนนะลากลงมาเด้งขึ้นเห็นไหมครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด นะครับ แนวต้านที่ถือว่าสำคัญ สามสิบสองจุดหกศูนย์ ครับถ้ายืนได้จะมีแนวต้านถือว่าแข็งเลยคือ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด เราจะเห็นว่าเคยขึ้นมาเทส แล้วก็พักเลย แต่จะมีแนวต้านที่ถือว่าสำคัญมากๆถ้าแตะแล้วยืนได้เมื่อไหร่บาทจะอ่อนทันทีเลยคือ สามสิบสองจุดแปดหก และ สามสิบสองจุดเก้าสาม สำหรับพี่ๆที่นำเข้าส่งออกก็ลองใช้วิธีนี้นะครับในการเอ๊ะเดี๋ยวพี่ต้อง hedging อีกกี่เดือนอะไรเงี้ยค่าเงินบาทจะผันผวนไปแบบไหนก็ ลองใช้วิธีนี้ในการพิจารณานะครับพี่แนวรับนะครับสำหรับค่าเงินบาท สามสิบสองจุดสามเก้า ครับ ตรงนี้ ถ้าหลุดจะมีแนวรับสำคัญ สามสิบสองจุดสองสี่ แต่ส่วนตัวตราบใดถ้าไม่หลุด สามสิบสองจุดศูนย์หก น่าจะกลับตัวขึ้นไปเลย น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้มากกว่านะครับ ก็ที่ทำสั้นไว้ให้เผื่อพี่ท่านใดเนี่ย เก็งภายในวันเนี่ยคือก็ไม่รู้ไงอันนี้ทำไว้ให้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของทองคำแท่ง อันนี้เข้าเรื่องเลย วิธีการวัดชุดนี้คือตั้งใจทำให้ใน time frame สิบห้า นาทีสำหรับคนที่จะซื้อจะขายภายในวันคือมีเยอะไงที่ทักเข้ามาเนี่ย งั้นดูต้องสั้นเลยพี่ ทุกทีจะไม่ได้ทำสั้นขนาดนี้นะ อันนี้เป็นการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest เราจะเห็นว่าเขาขึ้นมาไม่ผ่านต้านเดิม ฉะนั้นอันนี้มันจะเป็น flat และด้านบน ถ้าไม่ผ่านอันเนี้ยเขาจะมีชุดพัก แต่นี้เป็น time frame สิบห้า นาที ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ พี่เห็นไหมเนี่ยแต่เช้า นี่คือแท่งละ สิบห้า นาทีนะครับ เนี่ยช่วง เจ็ดโมงวิ่งปู๊ดทิ้งพับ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 นะครับ ฉะนั้นถ้าชุดนี้ในมุมมองก๊อฟนะ ถ้าตรงนี้ต้านเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บางคนอาจจะมอง เอ้ยน้องก๊อฟมันเป็น head and shoulder ได้หรือเปล่า อ๋อ มันอาจจะได้ แต่ถ้า head and shoulder ถ้าไม่ผ่านนะ ไม่ยกแขนนะชโยขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่จะพักอยู่โซนนี้ก็จะให้เอาไว้ เผื่อคนที่ชอบอยากซื้อนะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ แต่มุมมองส่วนตัวคิดว่าไม่น่าหลุดราคานี้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ น่าจะอยู่กรอบแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแนวรับที่น่าจะสามารถเก็งกำไรภายในวันได้นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ส่วนตัวก็ว่าน่าจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้นะครับ แต่ถ้ายืนได้จะมีแนวต้านที่ถือว่าเริ่มสำคัญ ไม่ได้หมายความว่าสำคัญหมดนะ เริ่มสำคัญเนี่ย สามหมื่นสิบ บาท พอราคาที่แตะระดับ สามหมื่น ขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่จะปิดทำกำไรหรือจะเลือกเนี่ย สามหมื่นเจ็ดสิบ ไหม หรือ สามหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ เลขใดเลขหนึ่งไม่รู้นะครับ เพราะว่าขึ้นเขาก็ขึ้นพรวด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 เนี่ยพี่เห็นไหมทีเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องก๊อฟแล้วถ้าเกิดเขายืนเหนือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล่ะ มันจะไปถึง สามหมื่นสองร้อยสามสิบ แบบเมื่อเช้าได้ไหม ก็เป็นไปได้ครับ เพราะนี่มัน time frame สิบห้า นาทีนะ นี่คือสั้นมาก ทำให้ดูสั้นนะ อันนี้เป็นทองคำแท่ง เก้าหกห้า นะครับ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของ โฟร์ไนน์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านทองนะครับ เนี่ยเมื่อเช้าที่พี่ถามก๊อฟอะน้องก๊อฟพี่ซื้อราคาไหนดีร้านทองใช่ไหม ก็มองอยู่ในกรอบนี้ นี่คือแนวรับ สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทครับพี่ ถ้าพี่ได้ดูอยู่นะครับ อันนี้เป็นเริ่มรับครับ ถ้าพี่ต้องการจะซื้อเฉลี่ยเข้าร้านก็ สามหมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท และ สามหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท เท่านี้ ถ้าหลุดกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วก็ไปรอถูกข้างล่างเลย แต่ถ้ามาแถวนี้มันขึ้นมาเนี่ย หกสิบ บาท ร้อยหนึ่งออกก็ออกเลยพี่นะครับ แนวต้านที่ถือว่าสำคัญคือ สามหมื่นหนึ่งพันสิบเจ็ด บาท และถือว่าสำคัญเลยนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ บาทตรงนี้นะครับสำหรับ โฟร์ไนน์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทองเป็นกิโลนะ ฉะนั้นราคาที่มีโอกาสที่ถือว่าเป้าขึ้นไปเลยเขาก็มีโอกาสจะฝ่าถึง สามหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง และ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เลือกไม่ได้หมายความว่าเอ่อ ขึ้นถึงแถวนี้แล้วมันจะลงหรือมันจะ test แล้วมันจะลงทั้งหมดไม่ใช่นะครับ คือมันเป็นแนวต้านที่มีนัยยะว่าถ้าเกิดเขาฝ่าได้เนี่ย เขามีโอกาสที่จะลงจากแถบนี้ หรือขึ้นไปโคมเดียวแบบตอนเช้านี้เลยนี่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด บาทก็ได้ทีเดียวจบแล้วสำหรับ คลิปทองคำแท่งนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากสมาคมค้าทองด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับพี่ขอบคุณพี่ๆที่ให้การติดตามผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วย สนุกใช่ไหมครับ ค่อยๆฝึกทำครับ ถ้ากำไรจะสนุกกว่านี้ครับ โชคดีครับพี่ สวัสดีครับ